สวัสดีคนดูทุกๆคนนะครับ ก็วิดีโอนี้ผมจะมาพาไปรีวิวอีเวนต์ใหม่อันหนึ่งนะครับ ซึ่งได้ของตกแต่งด้วย สิ่งหนึ่งที่มีสำหรับของรางวัลสำหรับการเล่นอีเวนต์นี้นะครับ ก็คือนี่ครับ ผ้าคลุมลายใหม่นะครับอ่าฮะ นอกจากผ้าคลุมก็จะมีเสื้อตัวนี้นะครับ เป็นเสื้อโมแจงเนาะ แล้วก็ของอีกอย่างหนึ่งที่จะได้คือหมวกนะครับ เป็นหมวกสีส้ม ซึ่งผมหาของผมแล้วไม่เจอขออภัยด้วยนะครับ สงสัยยังไม่อัปเดตเข้ามาสำหรับวิธีเข้าไปทำกิจกรรมนะครับ ก็เข้าไปที่ตรงนี้นะครับซ้ายล่างเหมือนเดิม จอยอีเวนต์เข้ามาปุ๊บ หมดวันที่ ยี่สิบ ธันวานี้นะครับ ประมาณหกโมงเช้าสำหรับประเทศไทย ซึ่งผมแนะนำว่าเข้าวันที่ สิบเก้าเถอะนะครับ ตามนี้ ไป ลุยกันเลย เข้ามาครั้งแรก มันก็จะมีโหลด Texture Pack นิดนึงก็กดโหลดก่อนนะครับ ถึงจะเข้าได้ โอเคครับ ก็ตอนนี้ผมก็อยู่ในเซิร์ฟเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่จริงๆ มันไม่ได้มาเกิดตรงนี้หรอกนะ จริงๆ มันไม่ไม่ได้มาเกิดตรงนี้หรอกครั้งแรกอะมันจะเกิดข้างนอกนะครับ ในป่าเพลการ์เด้นเนาะแล้วก็เดินมาเรื่อยๆ ก็จะได้เจอกับเจฟกับแอกเนสยืนอยู่ฝั่งนี้นะครับ เจฟอยู่นี่แอกเนสอยู่นี่ ตามนั้นนะครับ โอเค ผมจะพูดถึงสมุดอันนี้ก่อนละกัน แต่ว่ามันไม่สำคัญนะครับ คือสติกเกอร์พวกนี้มันไม่สำคัญ ผมแค่จะแปลให้ฟังเฉยๆว่าต้องทำอะไรบ้าง อันนี้ Hot Shot นะครับทำลายลูกโป่งทั้งหมดเวลาเรานั่งรถไฟนะครับ ซึ่งรถไฟก็จะนั่งได้จากตรงนู้นนะครับ ตรงนู้นเอ่อตรงตรงนู้นนะครับนะจำจำไว้ไปคุยกับคนนั้นอะแล้วมันจะนั่งรถไฟได้นะครับ รถไฟก็จะเนี่ยพาเราแล่นไปข้างบนนะครับ แล้วก็ทำลายลูกโป่งพวกเนี้ย แล้วก็ flush flush นะครับ ให้สังเกตท่อตรงนี้มันจะมีสตีฟแปะอยู่หน้ากระจกนะครับ ให้เรากดปุ่มสาดน้ำใส่สตีฟเข้าไป เราก็จะได้ภารกิจนี้มานะครับ แต่ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ตอนผมเข้ามามันบั๊กเว้ย ผมก็ได้สองอันนี้เลยนะครับ ตามนั้นไทปิสไม่ค่อยสำคัญนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะพาไปดูแล้วกันว่าต้องทำอะไร อันนี้ให้เหยียบปุ่มปุ่มปุ่มหนึ่งในมินิเกมเอ่อเป็นมินิเกมกำจัดบั๊กนะครับ อยู่ใน คิว เอ Department เดี๋ยวผมจะพาไปดู อันนี้ก็มินิเกมอยู่ในมินิเกม คิว เอ Department เหมือนกัน จะอยู่ในช่วงกระโดดนิดๆหน่อยๆนะครับ ไม่ใช่ช่วงกระโดด มันไม่ได้อยู่ในมินิเกมอ่ะ มันแค่อยู่ในล็อบบี้ของมินิเกมเฉยๆ แล้วก็กระโดดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็จะเจอเองนะครับ แต่ว่าคงไม่ได้พาไม่ได้พาดูละเอียดขนาดนั้นนะ Drip อันนี้นะครับ เล่น dropper ในด่านระดับปานกลางนะครับ ด่านระดับยากสองดาวจบในสิบห้าวินะครับ แล้วก็ drop อันนี้เล่น dropper ในระดับความยากนะครับ ด่านยากสุดจบใน ยี่สิบ วิ ซึ่ง dropper นี่จะอยู่ในเอ่อ อยู่ในชื่ออะไรวะ Biome Lab นะครับ เมื่อกี้แกะกับอันนั้นอยู่ คิว เอ Department นะครับ ผมคงไม่บอกตำแหน่งเนาะ ไม่บอกแล้วกัน เพราะว่าพวกนี้ไม่ได้สำคัญนะครับ ลองไปหาเองก็ได้เนาะ มันไม่ได้มีประโยชน์อะไร อันนี้ Operator นะครับ Operator อันนี้ เล่นมินิไม่ใช่เล่นมินิเกม เอ้ย เล่นมินิเกมถูกแล้ว เล่นมินิเกมด่านในโหมดไอ้ใน map Mob Factory นะครับ ให้ถึงด่านสาม อันนี้เล่นได้ถึงด่านห้า อันนี้จะอยู่ในล็อบบี้ของ Mob Factory นะครับ กระโดดขึ้นไปจนถึงจุดสูงสุด ก็จะได้อันนี้มา ซึ่งก็ทำค่อนข้างยากนะ ผมก็เลยจะไม่ได้อธิบายละเอียดเท่าไหร่ เพราะไม่ได้สำคัญนะครับ อันนี้เบลซี่ใช้แท่นกระโดด ห้า ครั้งในการวิ่งหนึ่งรอบ อยู่ใน map เอ่อ Idea Vault นะครับ นะครับ อยู่ในล็อบบี้ Idea Vault ในมินิเกม Idea Vault เดี๋ยวพาไปดูนะครับ Speedy อันนี้ใช้กระโดด ห้า ครั้ง อันนี้ใช้วิ่งเร็ว ห้า ครั้ง มันจะเป็นแท่นเหยียบอะพอเข้าใจใช่ไหม เหมือน เหมือนตอนมินิเกมก่อนนั้นเนี่ย มันจะเป็นพื้นให้เหยียบนะครับ ประมาณนั้น เหยียบ ห้า ครั้งในการวิ่งแข่งหนึ่งรอบนะครับ ประมาณนี้ ที่เหลืออันนี้ได้หนึ่งดาวทุกมินิเกมนะครับ ได้อย่างน้อยหนึ่งดาวทุกมินิเกม อันนี้ได้อย่างน้อยสองดาวทุกมินิเกม อันนี้ได้อย่างน้อยสามดาวทุกมินิเกมนะครับ ต่อมาก็จะเป็นนี้ นี่ อันนี้คือสิ่งที่เราจะได้ไปแต่ง เอ่อ ไปตกแต่ง skin จริงๆ ไอ้ที่ ไอ้ก่อนนั้นเนี่ยไม่ค่อยมีประโยชน์นะครับ คือเหมือนทำเก็บไว้เฉยๆ เท่ๆ ประมาณนั้น อันนี้ทำภารกิจประจำวันหนึ่งอันได้หมวกนะครับ เอาไปตกแต่ง skin เนาะ อันนี้ทำภารกิจประจำวันสามอันได้เสื้อไปตกแต่ง skin นะครับ แล้วก็อันนี้ทำภารกิจประจำวันห้าอัน อันนี้สามนะ อันนี้ห้าได้ผ้าคลุมลายนี้นะครับ โดยภารกิจประจำวันจะดูได้จากบอร์ด บอร์ดสีแดงนะครับ อันนี้เนี่ยสตีฟติดท่อนะครับ เนี่ยเราก็กดตรงนี้ไป แล้วมันก็จะมีน้ำลงมา แล้วสตีฟก็จะไปนะครับ เอ่อทำไมกดไม่ติดวะ อ่า เป็นว่ามันจะมีน้ำลงมานะครับ ผมไม่ทำให้ดูแล้วกัน มันไม่สำคัญนะครับ ประจำวันอยู่นี้ ก็จะมีวันแรกนะครับ ไปที่ล็อบบี้มินิเกมทั้งหมดสี่อันนะครับ ก็เนี่ยท่อ อ่า อุ๊ย กด อ่า ท่อหนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ หรือจะวาร์ปตรงนี้ก็ได้ ก็ชั้นสีเหลือง สีฟ้า สีเขียว สีม่วง ไปให้ครบสี่อันนะครับ เดี๋ยวก็ได้เอง วันที่สองนะครับ ยิงปืนใหญ่ confetti ทั้งหมด เดี๋ยวพาไปดูนะครับ วันที่สามก็เอางี้ เดี๋ยวผมอธิบายอย่างนี้ก่อน ไอ้ปืนใหญ่อันเนี้ย เดี๋ยวมันจะอยู่ในช่วง เออเดี๋ยวผมตัดให้เลยแล้วกัน อ่ะ ตามนี้ เอาไปดู ปืนใหญ่ confetti อันแรกอยู่ใน อยู่ในเนี้ยแหละ ซึ่งก็นี่ครับ ตามนี้ โอเค ตอนนี้ผมก็อยู่ใน คิว เอ Department นะครับ มันจะมีอันนึงที่เป็นสติกเกอร์ Typist นะครับ มากระโดดตรงเนี้ย เดี๋ยวก็จะได้เองนะครับ แล้วก็ ปืนใหญ่ Confetti อยู่ตรงนั้นครับ เห็นไหมนั่นนะมันอยู่ตรงนั้นนะก็ต้องพาคอขึ้นไปนิดนึงนะครับ ก็เนี่ยได้ละ Confetti อันที่สองนะครับ แล้วก็ถ้ากระโดดไปเรื่อยๆ หรือถ้าโชคดีจะเจอแกะตรงนี้เลยก็ได้สติกเกอร์ไปประมาณนี้นะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็น Mob Factory นะครับ ปืนใหญ่ Confetti อยู่ตรงนี้ จบๆ ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะมีที่ให้กระโดดนะ ก็ไปกระโดดดูนะครับ ใครอยากได้สติกเกอร์ก็เนี่ยไปกระโดดมานะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็อยู่ใน Biome Lab นะครับ ปืนใหญ่อยู่แค่นี้เนี่ยเข้ามาก็เจอเลยนะครับ ปืนใหญ่ ก็รวมๆแล้วก็สามอันแล้วไหม บวกอันนี้อีกสองก็เป็นห้าอันนะครับ โอเค ที่สุดท้ายนะครับ Idea Wall ซึ่งมินิเกมเนี่ยเป็นมินิเกมง่ายๆครับ วิ่งไปเรื่อยๆ จนถึงเส้นชัยนะครับ ก่อนเนี้ย อันเนี้ยแผ่น speed สีฟ้าจะเป็นแผ่นกระโดดเนาะ เดี๋ยวพาไปดู มินิเกมนี้นะครับ ก็ต้องเล่นให้จบอย่างน้อยหนึ่งครั้งนะสำหรับคนที่มาทำ quest เอาผ้าคลุมอย่างเดียวก็ต้องเล่นอย่างน้อยหนึ่งครั้งนะครับ เพราะว่าปืนใหญ่อยู่ท้ายด่านนะครับ <laughs> โอเค เมื่อกี้สีฟ้าคือสีฟ้าคือแท่นกระโดดนะ ตามนี้ โอเค เดี๋ยวผมตัดไปเส้นชัยเลยแล้วกัน อ่า มีอันนี้ด้วย อ่า อันนี้เป็นแบบแท่นดูด อ่ะฮะ ตามนี้ใช้งานค่อนข้างยาก ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวผมตัดไปเส้นชัยเลยนะครับ โอเค ถึงเส้นชัยละทุกคน ประมาณนี้นะครับ ผมได้สองดาว ก็วิ่งมาให้เร็วๆแล้วกัน ถ้าจะทำสามดาวนะครับ ปืนใหญ่ก็อยู่นี่สองอันนะครับ วันที่สามนะครับ วันที่สามก็เก็บหนึ่งพันเหรียญในหนึ่งวัน ไอ้พวกนี้ต้องทำนะ ถึงจะได้ของ อันนี้วันที่สี่ วันที่สี่นี่กำจัดแมลงสิบห้าตัว ในขณะที่ใส่ Dev Hat นะครับ อันนี้จะอยู่ในมินิเกม เอ่อ คิว เอ Department นะครับ จะเป็นมินิเกมทำลาย bug อ่า ทำลาย bug เดี๋ยวพาไปดู แล้วก็วันที่ห้านะครับ วันที่ห้าชนะด่าน dropper ทั้งหมดนะครับ ในขณะที่ใส่ lab coat ซึ่งด่าน dropper จะอยู่ใน เอ่อ Biome Lab นะครับ ในล็อบบี้ Biome Lab ซึ่งหมวกกับโค้ท Dev Hat กับ lab coat ซื้อได้จาก Villager พวกนี้นะครับ ก็ไปเล่นมินิเกมเก็บเหรียญมา แล้วก็เอาเหรียญมาแลก lab coat กับ Dev เอ่อ Dev Hat ซึ่งผมก็ใส่ละ ประมาณนี้นะครับ โอเค ต่อไป ผิดอันวะ ผมจะพาไปมินิเกมต่างๆ คิว เอ Department วิธีเล่นมินิเกมอันนี้นะครับ ซึ่งก็ไม่ยากเย็นเท่าไรหรอก เป็นหนึ่งใน Daily Quest ที่เราต้องทำนะครับ ก็คือใส่หมวกอันนี้ แล้วก็เล่นมินิเกม ปั๊บ เริ่มเลย ก็จะมีค้อนมาให้เรานะครับ แล้วก็สังเกตตัวสีเขียวเนี่ยจะเพิ่มเวลาให้เรานะครับ สังเกตตรงที่เป็นพื้นสีแดงนะครับ คือมันมีแมลงเกิด โอ้ย แม่ง <laughs> แม่งขวาง เลยกระโดดตกเลยคอมกระตุกอีกต่างหาก ก็เนี่ย ทุบแมลงให้ได้ สิบห้า ตัวนะครับ ประมาณนี้สำหรับมินิเกมอันนี้ โอเค ก็ผมคงไม่เล่นให้ดูจนจบเนาะ เสียเวลา เพราะมันไม่ค่อยสำคัญเนาะ ใส่หมวกเนี้ย ทุบแมลง สิบห้า ตัว จบละ quest ประจำวันหนึ่งอันนะครับ ต่อไปผมจะไป Mob Factory สำหรับวิธีเล่นมินิเกม ไปคุยกับ Lady Agnes เหมือนเดิมนะครับ ซึ่ง Agnes อยู่ตรงนี้ วิธีเล่นค่อนข้างง่ายครับ อันนี้มันจะมีเป็นด่านเนาะ ซึ่งด่านหนึ่งมันก็จะจำกัดเวลานะครับ ก็ดูว่า skeleton เอ่อ ตัวไหนแปลกอะ ตัวไหนแปลกจากเกมจริงๆอะ ก็ไปตีมันให้ตายนะครับ เนี่ย อย่าง skeleton เนี่ย สีขาวเนี่ยปกติ ไอเนี้ยแปลก ไอเนี้ยแปลกนะครับ ประมาณนี้ หรือไม่ก็ดูนั่นก็ได้ นั่นน่ะ มันจะมีแสดงตรงนั้นอยู่นะครับ เนี่ยเป็นรูประหว่างด่าน ประมาณนี้สำหรับมินิเกมนี้ไม่ค่อยมีอะไรนะครับ ผมคงไม่เล่นให้ดูเพราะว่าไม่จำเป็นนะครับ <laughs> ตามนั้น ต่อไปผมจะไปเป็น Biome Lab นะครับ โอเค มินิเกมนี้สำคัญ เพราะฉะนั้นผมจะสอนมันเป็นหนึ่งใน quest ประจำวันนะครับ ใส่โค้ดตัวนี้ lab code นะครับ แล้วก็เล่นให้จบทุกด่าน มินิเกมนี้ง่ายครับ ไม่มีอะไร กระโดดลงไปให้ถึงน้ำนะครับ ซึ่งก็ไม่ต้องซีเรียสเนาะ โดนบล็อกไม่ตายตาม map ทั่วไปนะครับ ก็คือกระโดดให้ถึงอะเดี๋ยวก็ได้เองนะครับ ประมาณนั้น โอเค ต่อไปด่านสองดาว ก็จะบอกทางเผื่อไว้นิดนึงแล้วกัน ด่านสองดาวเผื่อใครทำสติกเกอร์นะครับ ต้องลงภายในสิบห้าวิเนาะ ก็ลงตรงนี้ โอเค รู้ตามนี้นะครับ เข้ามาตรงนี้ แล้วก็ โอ้ยอันนี้ต้องจริงๆต้องไม่ได้ลง slime block นะ ต้องลงมาประมาณเนี้ย แล้วก็ลงมาแบบนี้ ถอยไปข้างหลังนะครับ ลงร่องนี้ เราก็จะได้ประมาณนี้ พอดีผมติด slime block นิดนึง ก็ลองไปฝึกๆกันดูนะครับ ต่อมาสามดาว ลงในสิบห้าวิ เมื่อกี้น่าจะ เมื่อกี้สิบห้าดิ อันนี้ยี่สิบวินะครับ จริงๆ อันนี้ไม่ได้อยากสอนนะ สองอันเนี้ย แต่ว่ามันต้องลงให้ดู เพราะว่ามันเป็น Daily Quest นะครับ ใส่ lab coat ตัวนี้ แล้วก็ลงให้ครบทุกด่าน ก็ติดบล็อก มันต้องลงประมาณนี้นะครับ แล้วก็นี่ทางนี้ ตรงนี้ก็ต้องต้องฟุกนิดนึง แต่จริงๆมันมีวิธีอยู่ ลองไปฝึกกันได้นะครับ เนี่ย แล้วก็ลงประมาณนี้ ก็จะถือว่าเสร็จสำหรับ dropper นะครับ ประมาณนี้ โอเค ประมาณนี้ สำหรับวิดีโอนี้ก็ใครชอบก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าอยากติดตามข่าวสารไหมครับ เพิ่มเติมก็ฝากกด sub ให้กับช่องของผมด้วยก็แล้วกันนะครับ ถ้าใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็กดไลค์ ใครอยากติดตามต่อกด sub ตามนี้ โอเค เราไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ ผมไม่ไหวละ <laughs> ใครกิน ตามนี้ข้างหลังก็แจกอะไรกันมานะ เอาครับ เอาเถอะ ตามนั้นนะครับ เอาไว้เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ แล้วใครมายืน อ่ะ สวัสดี